PUBG New State แผนที่ใหม่สมจริงพาหนะสุดล้ำ อุปกรณ์สุดเจ๋งอย่างโดรน ปืนใหม่สุดเท่กำลังจะเปิดตัวให้เราเล่น วันนี้BoonBooเกมมิ่งจะมาวิเคราะห์และตามข่าวไปกับคุณผู้ชมเลยนะครับ อย่าลืมกด subscribe จะได้ไม่พลาดข้อมูลต่างๆ ด้วยนะครับ Krafton ประกาศอย่างเป็นทางการในวันนี้ว่ากำลังพัฒนา PUBG New State เกมแนวมือถือ Battle Royale ตัวใหม่บนจักรวาลของ PUBG ซึ่งหากใครมีคำถาม แล้วเวอร์ชัน PUBG Mobile ล่ะ ต้องบอกว่าเกมนั้นพัฒนาขึ้นโดยบริษัท Tencent ซึ่งสำหรับเกม PUBG New State นั้นจะพัฒนาโดย Krafton เป็นทีมเดียวกับทีมสร้างและทีมพัฒนา PUBG ดั้งเดิมสำหรับ PC PUBG New State จะมีการอัปเกรดกราฟิกให้สมจริง เป็นพิเศษไม่แพ้เวอร์ชัน PC ด้วยเทคโนโลยี Global Illumination แผนที่ก็จะสไตล์ Open World สมจริง ที่จะมอบประสบการณ์การต่อสู้บนมือถือที่ไม่แพ้เกมอื่นๆเลย การปรับเปลี่ยนในเนื้อเรื่องของคอนเทนต์จะสนุกยิ่งขึ้นด้วยอุปกรณ์และความสามารถมากมาย รวมถึงทักษะการใช้อุปกรณ์ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นโดรนและรถสุดไฮเทคที่ใช้สำหรับเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ และเนื้อเรื่องก็จะพูดถึงการขยายจักรวาล PUBG เรื่องราวของอนาคตอันใกล้ หลังจากผ่านเนื้อเรื่องหลักไปแล้วหลายปีจนกระทั่งปีคริสตศักราช 2051 ในยุคอนาธิปไตยที่ต่างฝ่ายต่างสู้รบกันเอง การต่อสู้ได้พัฒนาไปสู่สมรภูมิรูปแบบใหม่ผสานกับเทคโนโลยีสุดล้ำที่จะทำให้ผู้เหลือรอดต้องปรับตัวเพื่อมีชีวิตอยู่ต่อไป แต่ว่าส่วนตัวผมนั้นผมคิดว่าภาพที่มันจะออกมาแม่งคงสวยมากๆอ่ะ อารมณ์คงคล้ายๆ PUBG ผสมกับ Call of Duty อ่ะที่มีอุปกรณ์ต่างๆให้ใช้เยอะมากขึ้น รวมถึงโดรนและก็ภาพอาจจะไซไฟสมัยใหม่มากกว่า Call of Duty ที่เคยมี เครื่องสแกนต่างๆ นี่ต้องมาแน่ๆแล้วครับ แต่คงจะทันสมัยและไฮเทคกว่า 2 เกมที่กล่าวมาข้างต้นแน่นอนทำให้ผมคิดว่ามันจะต้องมันอย่างแน่ๆ แต่ภาพอาจจะไม่สวยเท่ากับตัวอย่างในคลิปแน่นอนนะครับ เพราะว่าคงเกินความสามารถของโทรศัพท์ไปมากพอสมควร หรืออาจจะใกล้เคียงแต่สามารถปรับลดลงเพื่อให้เข้ากับโทรศัพท์ที่ไม่แรงมากได้ และเป็นไปได้ว่าจะไม่ได้มีแค่โหมด Battle Royale เพียงอย่างเดียวด้วยนะครับ ดูจากรูป gameplay นี้แล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีภาพหรือวิดีโอของ gameplay ของจริง ๆ จากการเล่นจริง ๆ หลุดออกมาเลยนะครับ ซึ่งถ้ามีโอกาสและเป็นไปได้ตัวผมก็อยากจะทำคอนเทนต์และสตรีมเกมนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเกมมันน่าสนใจมาก Battle Royale นี่ชอบอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็รอติดตามข่าวสารจาก Channel YouTube นี้หรือว่า Facebook Fanpage ได้เลยนะครับ ซึ่งถ้ามีอะไรอัปเดตมาผมจะรีบบอกเพื่อนๆ ให้ได้ทราบก่อนใครเลย และตอนนี้ครับต้นได้เปิดเริ่มให้ลงทะเบียนล่วงหน้าสำหรับเกม PUBG New State และเพื่อนๆก็สามารถไปลงทะเบียนได้ที่ Google Play Store ได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ผมBoonBooเกมมิ่งขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ